ละครวิทยุอิงพุทธประวัติเพื่อเผยแผ่ และอนุรักษ์บวรพุทธศาสนา ให้คงอยู่คู่ประเทศไทย และพุทธศาสนิกชนสืบไป เรื่อง พระพุทธเจ้า มหาบุรุษแห่งชมพูทวีป บทละครวิทยุโดยวรการ
Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dhammaṃ saranam gacchāmi. Saṅghaṃ saranam gacchāmi.
เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ ได้ทรงบำเพ็ญบารมีสำเร็จครบถ้วน ในสมัยที่เสวยพระชาติเป็น พระเวสสันดร ครั้นสิ้นพระชนมายุ ก็จุติไปบังเกิดเป็น สันนุสิตเทวราช สถิตอยู่ในเทวโลกเป็นเวลา สี่พัน ปีทิพย์ บรรดาเทพยดาทั้งหลายอันมี ท้าวมหาพรหม และท้าวจตุมหาราชเป็นต้น ต่างพากันมากราบทูลอาราธนา ให้สันนุสิตเทวราช จุติสู่มนุษยโลก เพื่อจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญู นำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้บรรลุพระอมตะมหานิพพานต่อไป
ดูก่อนท่านท้าวมหาพรหม ข้าพเจ้ามีเรื่องสงสัย
มีอันใดข้องใจหรือองค์อมรินทร์ ข้าพเจ้าจะได้ไขกระจ่างแจ้งสิ้นความเคลือบแคลงเสียเดี๋ยวนี้
ที่ข้าพเจ้าสงสัยก็คือ พวกเราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านสันดุสิตเทพบุตร ที่ประทับนิ่งอยู่ตรงหน้านี้ จะได้เป็นพระสัพพัญญูโพธิสัตว์ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะสิ
อ๋อ เรื่องนี้ไม่ยากหรอกท่าน แล้วก็ดูจากปัญจบุพนิมิตทั้งห้านั่นก็คือ ทิพยบุปผาที่ประดับวรกายนั้นเหี่ยวแห้งหนึ่ง ทิพยพัตราภูษาที่ทรงนั้น มีสีอันเศร้าหมองหนึ่ง พระเสโท ไหลออกจากพระกัจฉประเทศหรือรักแร้หนึ่ง พระสรีระกายกอบด้วยอาการชราปรากฏหนึ่ง มีพระทัยเป็นทุกข์เหนื่อยหน่ายจากเทวโลก มิได้ยินดีที่จะสถิตในทิพยอาสน์นั้นหนึ่ง รวมเป็นห้าประการ
ดังท่านสันตุสิตเทวราชนี้ งั้นพวกเราก็ขอเชิญท่านเสด็จไปโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการนำเขาเหล่านั้นได้แจ้งทางอันควรปฏิบัติ เพื่อดับทุกข์ด้วยเถิดเจ้าข้า
โปรดเถิดเจ้าข้า
ดูก่อนท่านเทพทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะลงไปปฏิสนธิในครรภ์แห่งพระนางสิริมหามายาราชเทวี พระอัครมเหสีพระเจ้าสุทโธทนะ มหาราชกรุงกบิลพัส เพื่อเป็นพระสัพพัญญูโปรดสัตว์โลกทั้งปวง ท่านทั้งหลาย จงกลับไปนิวาสถานแห่งตนเถิด
สาธุ
ว่ายังไงล่ะคุณท้าวโสภา วิชายา อารตี เรื่องความฝันที่เราเล่าให้ฟังนี้มันยากเกินที่จะแก้ฝันหรือไง คุณท้าวโสภาเป็นผู้ใหญ่ลองทำนายให้ฟังหน่อยสิ
เออ เออ ไอเรื่องที่ทรงพระสุบินน่าจะเกินกำลังหม่อมฉันจนไม่สามารถอาจเอื้อมกราบทูลทำนายเพคะ
อุ๊ย องค์เหนือหัวเสด็จเพคะ
อุ๊ย ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
ทุกคนตามสบาย
ขอบพระทัยเพคะ
ขอบพระทัยเพคะ
กำลังสนทนาเรื่องอะไรกันเหรือมายา พี่ได้ยินแว่วๆว่าใครไม่กล้าอาจเอื้อมทำอะไรอ่ะ
เมื่อย่ำรุ่งนี้ หม่อมฉันฝันแปลกเพคะเสด็จพี่
หืม ฝันดีหรือฝันร้ายล่ะสิริมหามายา เออไหนลองเล่ามาให้พี่ฟังหน่อยสิ
หม่อมฉันก็ยังไม่กล้าตัดสินว่าเป็นฝันดีหรือร้ายเพคะ แต่ฝันว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มายกพระแท่นบรรทมของหม่อมฉัน ไปวางบนแผ่นหินใหญ่ใต้ต้นรัง
เมื่อกี้พระเทวีตรัสเล่าว่าต้นสาละนี่เพคะ
นี่ มันก็ต้นเดียวกันน่ะนะไม่วิชยา หล่อนเนี่ยไม่รู้ภาษาแล้วยังจะขัดรับสั่งระวังเถอะหัวจะขาดไม่รู้ตัว
พระอาญาไม่พ้นเกล้าเพคะ หม่อมฉัน
อืมไม่เป็นไร เมื่อไม่รู้ถือว่าไม่ผิดก็แล้วกันนะ เอาละให้พระเทวีของเราเล่าความฝันต่อไปดีกว่า
เพคะเสด็จพี่ แล้วก็มีเทพธิดาสี่นาง พาหม่อมฉันลงอาบน้ำในสระอโนดาต ห่มผ้าทิพย์ให้ แล้วลูบไล้ด้วยเครื่องหอม ต่อจากนั้นก็มีช้างเชือกหนึ่งใช้งวงชูดอกบัวบุณฑริกสีขาวกำลังบานส่งกลิ่นหอม เข้ามาทำประทักษิณสามรอบ ก่อนจะหายเข้ามาในท้องของหม่อมฉันที่สะดุ้งตื่นทันทีเพคะเสด็จพี่
ฟังแล้วตื่นเต้นจนขนลุกซู่เลยเพคะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะร้ายหรือดี
อืมมันต้องดีสิยะแม่อารตี พระมเหสีเนี่ยทรงพระสุบินอย่างเงี้ยมันจะร้ายได้ยังไง
ไม่ต้องคาดเดาต่อไปแล้วล่ะคุณท้าวโสภา
เพคะ
และก็เหล่านายกำนันทั้งหลายด้วย เพื่อความแน่ใจนะ เราจะให้บรรดาพราหมณ์ปุโรหิต แล้วก็อมาตย์ราชครูที่มีความรู้ มาทำนายฝันของพระเทวีของเราน่าจะดีกว่า เชื่อว่าคงไม่ใช่สิ่งที่ยากจนเกินไป
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ที่พระมเหสีทรงพระสุบินนิมิตในคราวนี้ พวกข้าพระพุทธเจ้าปรึกษากันแล้ว ขอถวายคำทำนายว่า เป็นสุภนิมิตอันดี พระราชเทวีจะทรงพระครรภ์ และทารกในพระครรภ์จะเป็นพระโอรสพระเจ้าค่ะ
โอ้ ทำนายได้ดีจริงๆนะเนี่ยท่านมหาราชครู สมเป็นผู้รู้ที่น่านับถือ อ๋อแล้วท่านอมาตย์ล่ะ จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายคำทำนายเพิ่มว่า พระโอรสทรงเป็นผู้มีบุญญาธิการ หรือไม่ก็เป็นเทพบุตรจุติมาบังเกิดพระเจ้าค่ะ
โอ้ <laughs> โอ้ดี ดีจริงๆอืม ขอให้ทุกสิ่ง เป็นดังคำทำนายของพวกท่านทั้งหลายเถิด
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ